นะ
ครับ
เดินสุดๆเลย
ใช่ครับ
ตกเป็นรองนี่ยิ่งตกเป็นรองนี่ยิ่งเดินมากเลย
เป็นรองเยอะแล้วครับ
หมดยกนี่ยังมั่นใจไหมถามจริงๆ
มั่นใจครับมั่นใจครับผมได้ชุดสุดท้ายครับ
ชุดสุดท้ายเราถือว่ามั่นใจเลย
ชุด ชุดสุดท้ายไม่ได้อะไรอ่ะ
ได้เตะขวาแล้วก็มีเข่าแทงเข่าเข้าไปอีกครับ
แทงเขาเข้าไปอีก
อ๋อได้ชุดสุดท้ายถ้าเกิดสมมุติว่าชุดนี้ไม่ได้ล่ะ
ครับ ไม่ได้ก็ผมว่า
วัดดวง
วัดดวงครับ
วัดรวมเหรอ
ใช่ครับ
มีโอกาสเสมอ ตอนที่กรรมการลงคะแนนตอนนั้นเนี่ยเราเราคิดว่าเราชนะหรือว่าเสมอหรือแพ้อะ
เอา
สามหน้าเนี่ย
ชนะ ชนะนิดๆครับ
โอ้ก็ชนะนิดๆก็แสดงว่าชนะห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ไม่ชนะเยอะครับ
มีอาชงอาชีพไหม
ใช่ไหม
ไม่มีนะผมยังยังงงเลย
เอ้าไม่มีเหรอ
มวยเป็นรองไม่มีอาชีพเหรอ
ไม่มี ใช่ครับ
โอ้โห ไอ้ช่วงแรกๆนี่มันชกยังไงแบบมันยากไหมมันตอนแรกๆอ่ะแรกๆอ่ะ
แรกๆก็ยังไม่มีอะไรนะ
เราเราคิดว่าคู่ต่อสู้นี่เขาเขาชกยากไหมเป็นเป็นมวยฝีมือเนี่ย
ไม่นะครับ
ไม่เหรอ
ครับแต่แต่แต่เรายังไม่เดินเต็มที่
เกม
อ๋
ครับไปเรื่อยๆก่อืนครับ
อ ม
อตาม
เกมมันไปอึดอัดช่วงไหนบ้างครับการตลอดการมาชก
เออ
ช่วงเอ่อยกสี่นะครับ ผมเร่งเร่งยังไม่เท่าไหร่ครับ มันเร่งยังมันมันเหมือนอืดๆไปอยู่ครับ
อืม อ๋อ
เอาละตามเกมเอาวันนี้ทำสำเร็จ
ก็
ขอบคุณใครบ้างอะ
ขอบคุณ FC ครับไปนี้เต็มที่แล้วครับ
เอ๊ะถามพี่นิกพอดีพอดีพอดีเอ่อศักดิ์ศรีเขาเขาเขาคาใจเขาอยากจะแก้มือแล้วก็พิกัดเก่านี่แหละโอเคไหมล่ะ
ศักดิ์ศรี
ก็ได้นะครับได้ได้
ได้ใช่ไหม
ครับ
เพราะมวยมันมันต้องมันต้องแก้มือกันใหม่อะนะเพราะว่าหมดยกแล้ว
ใช่ครับมันต้องแก้มือได้ครับ
หมดยกนี่ไม่รู้อะไรเป็นอะไรไงนะใช่ไหม
ได้ครับ เราเป็นรองมาตลอดนะครับ
เออเออแต่ว่าเราก็ไม่ได้ปลายยกห้าใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอ้ที่เรามั่นใจอ่ะ
ใช่ครับ
โอ
มวยยก้สี่ทีมงานที่มุมว่าให้ยังไงบ้างครับ
ให้เดินครับถอยไม่ได้ถ้าถอยเนี่ยก็โดนตีนเขาครับ
โอ้ โอ้เจอมวยฝีมือ
ใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะแรกๆเนี่ยโดนโดนแข้งโดนตีนเขา
โดนโดนแข้งโดน
หลายแข้งเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
โดนราคาก็ไปหลาย
และ
หลาย
หลายช่วงจังหวะ
ราคามันจะเริ่ม
ช่วงตัว
เออ
จะไหลไปแล้วครับ
ใช่ไหม
อืม
แต่แต่เราก็ปลายยกเราก็เริ่มได้เริ่มได้ครับ
ตอนนั้นตอนนั้นใจหายไหมล่ะ
และบรรยากาศดีด้วยที่มุม
เออ
ใช่ครับ
ตรงนี้มีส่งผลไหมกับเกมการชก
ก็ ส่งผลครับ
อืม
แล้วถามนิดนึงซ้อยเอ ตอนที่ตอนที่ชกอยู่อ่ะซ้อยเอเขาอยู่บนไอ้บนปะรำอ่ะนะ
ครับ
เอ่อซ้อยเอเขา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 ทำนองที่ว่าส่งสายตามาให้เราทำอะไรมีไหมให้เราเดินหรืออะไรอ๋อซ้อเอบอกใช่ไหม
เดินครับเดินครับ ถอยถอยไม่ได้ครับ
แต่ตอนนั้นรู้ใช่ไหม
ใช่ครับเขาจะบอกให้เดินครับ
ซ้อเอบอกบอกบุกบอกบุกบอกเดิน
บูอย่างเดียวครับ
รู้รู้รู้เลยใช่ไหมว่าต้องเดิน
ครับ ครับ
โอ้วันนี้
ทำสำเร็จแล้ว
ทำสำเร็จแล้วนะเพชร
ครับ
โอเคครับ
เชียงยืนอยู่จังหวัดไหนครับเนี่ย
สุรินทร์ครับ
อยู่สุรินทร์
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบหกครับ
ยี่หกปี เป้าหมายในการชกมวยเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ก็ไปเรื่อยๆครับจนกว่าร่างกายจะไม่ไหวครับ
เหรอไม่อยากไม่อยากชกวันกับกับชาวบ้านชาวช่องเขาเหรอ
ก็อยากลองนะครับ ลองสักครั้งครับ มันจะเป็นยังไงครับ
เอ้าบอกซอเอนะ
ครับ
บอกซอเอนะ
ครับ
อ่า โอเคครับผมอายินดี
เอาโอเคครับยินดีด้วยครับสำหรับชัยชนะวันนี้ครับ
มาพี่ถ่าย.